มาปราณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ต้องการประกอบอาชีพเกษตรกรรมแบบพึ่งสารเคมีของเกษตรกรในจังหวัดชุมพรเพื่อเพิ่มผลผลิตและรักษาคุณภาพของผลผลิตทางการเกษตรตามความต้องการของตลาดนั้นส่งผลให้ปริมาณความต้องการการใช้สารเคมี ทางการเกษตรของจังหวัดชุมพรเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับ โดยเฉพาะ ใช้ในการขับเคลื่อนพืชทางเศรษฐกิจต่างๆเช่นทุเรียนมังคุด ส่งผลให้ ผลกระทบการปนเปื้อนสารเคมีในพืชเกษตรยังพบอย่างสู่พืชผักอื่นๆที่ร่วมปลูกกับแปลงผักแปลงใหญ่สวนทุเรียนสารเคมีเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อภาวะสุขภาพทางเกษตรกรผู้อาศัยในชุมชนที่มีการพ่นสารเคมี
ครับคนที่เสี่ยงนะครับที่
เก็บเกี่ยวนะครับไม่ใช่ว่าฉีดวันนี้แล้วไปตัดพรุ่งนี้นะครับผมพูดไกลๆหน่อยราชบุรีที่เรามีความอยู่ทุก
สูงขึ้นทุกปีนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร ควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสินค้าเกษตรกรปลอดโรคผู้บริโภคปลอดภัยในชุมพรประจำปีผู้เข้าประชุมประมาณสามร้อยท่านประกอบด้วยผู้บริหารส่วนราชการผู้
นะครับเพราะฉะนั้นการใช้สารเคมีนะครับตอนที่เราไปขายในแง่ผมว่าต้องผิวมัน นะครับต้องผิวมันต้องสวยเบอร์หนึ่งหมูเขียวผิวมันนะครับต้องผิวข้างนอกสวยด้วยต้องเนื้อข้างในถึงจะสวยจริงๆไม่เกี่ยวกันเลยนะครับต้องเปลี่ยนสีขึ้นนะครับทางจีนเริ่มเข้าใจว่าต้องกินเนื้อในนะครับผิวลายราคาก็สูงขึ้นนะครับแข่งเริ่มเยอะ นะครับตอนนี้เราเป็นแชมป์นะครับผมไปพูดเสมอเลยนะ ตอนนี้เราเป็นแชมป์เรื่องทุเรียนเราประมาทไม่ได้เราต้องทำคุณภาพนะครับแม้แต่พี่ป้อมของกรมวิทยาการที่ที่ดูแล ผมเนี่ยนะครับถ้าผักพื้นบ้านที่พูดไปเบื้องต้นว่า ต้องต้องคิดเลยว่า ถ้า ชุมพรอยู่นะครับเดินไม่รอดแต่ตังค์ในกระเป๋ามันก็ไม่สมบูรณ์ตังค์ต้องดีสุขภาพต้องดีนะครับถึงจะไปกันได้ครับ
ครับก็ขอบคุณ
ได้ก็ฝากในส่วนนี้นะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เราจะขับเคลื่อนในส่วนของการที่จะพัฒ
คือชุดของท่านประธานแล้วหลังจากนั้นจะเรียนเชิญ ค่ะท่านประธานมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยว ขอเชิญผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านประจำที่นะคะ ทั้งหมดสี่บูธที่มาร่วมในการจัดที่
แปดท่านนะครับรวมทั้งหมดเก้าท่านบนเวทีเพื่อทำพิธีเปิดเชิงสัญลักษณ์นะครับก็ จะเห็นได้ว่าวันนี้เราทำเกี่ยวกับเรื่องเกษตรใช่ไหมครับ เราจะมีพิธีเปิดด้วยวิธีการอย่างไรนะครับ
เป็นยังไงครับนาย
รสชาติอร่อยกลมกล่อมฮะ
อร่อยกลมๆนะ
มีน้ำผึ้งมะนาวด้วยนะไอ้น้ำผึ้งมะนาวเนี่ย
นะ นะโอเคครับ
สุดยอด
ภาคประชาชนนะครับที่จะร่วมในการขับเคลื่อน
ร่วมมือนะคะทั้งเกษตรจังหวัดชุมพรได้นั่งพักสักครู่นะคะแล้วก็ชมวิดีทัศน์ประวัติโครงการที่มาของโครงการ Kick Off นะคะ
เกษตรกรปลอดโรคผู้บริโภคปลอดภัยจังหวัด
สารเคมีให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตครับและการประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับก็ขอขอบคุณที่จัดงานวันนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านสาธารณสุข
เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนะคะ
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในห้องประชุมแห่งนี้นะครับ ร่วมนับย้อนหลังไปพร้อมๆกับเรานะครับ
สี่
สี่
สาม
สา ม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
Kick off ในวันนี้นะคะภาพจะอยู่ที่แรงมากเลยค่ะ ค่ะ พร้อมนะคะ
จะกดไลค์ก่อนนะครับกดไลค์
กดไลค์ก่อนนะคะ เย้ สวยงามมากเลยค่ะ
การจัดโครงการวันนี้นะครับว่าเราจะดำเนินโครงการแนวทางในการขับเคลื่อนที่จะดำเนินการยังไงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับวัตถุประสงค์ของโครงการก็คือว่าเพื่อดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับอันดับหนึ่งที่ใช้สารเคมีซึ่งจากข้อมูลที่กล่าวรายงานหรือกล่าวเปิดเปิดไปแล้วคือว่าเราใช้สารเคมีค่อนข้างเยอะนะครับเกษตรกรพี่น้องประชาชนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือก็สร้างเป็นสามระยะในสามกลุ่มคือเกษตรกรนะครับรวมถึงผู้บริโภครวมถึงประชาชนในจังหวัดชุมพรทั้งหมดด้วยนะครับในเรื่องของ สามระยะด้วยกันคือคือให้ความรู้ตระหนักว่าสารเคมีอันตรายชนิดไหนอันตรายควรจะป้องกันยังไงอันที่สองก็คือจะมีหน่วยเชิงรุกที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนที่สัมผัสกับสารเคมีแต่อาจจะมีการตรวจสุขภาพก่อนเข้าไปให้คำแนะนำเข้าไปว่าตรงนี้ตรงไหนเสี่ยงนะครับอันที่สามคือเป้าหมายสุดท้ายครับคือพัฒนาหมู่บ้านที่จะ เป็นต้นแบบที่จะไม่ใช้สารเคมีเลยนี่คือเป้าหมายสูงสุดก็เป็นสามระยะด้วยกันแล้ววันนี้คือการ kick off เริ่มจากระดับจังหวัดก่อนนะครับอีกหน่อยก็ตรงไปถึงอำเภอไปถึงตำบลจนถึงสุดท้ายก็คือหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านที่ยั่งยืนในเรื่องของการเกษตรที่ยั่งยืนด้วย
อยากทราบสถานการณ์ปัจจุบันครับในภาพรวมของชุมพรเนี่ยตอนนี้มันมีการแพร่ระบาดของสารเคมีที่ทำผลกระทบต่อประชาชนนี่มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ อ่านี้เดี๋ยวผมให้ท่านสาธารณสุขได้ได้ให้คำชี้แจงว่าสุขภาพเป็นไงบ้างครับประชาชน